งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ฟิวเดย์ ปี 2564 สำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงราย งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรืองานฟิวเดย์เป็นงานนโยบายที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบหมายให้สำนักงานเกษตรอำเภอ 882 แห่งทั่วประเทศ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการจัดขึ้นทุกปี เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2559 เป็นต้นมา โดยให้เป็นกิจกรรมหนึ่งของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.การจัดงานในปี 2564 นี้ จึงนับเป็นปีที่ 6 แล้ว จังหวัดเชียงรายมีเป้าหมายเกษตรกรร่วมงาน 18 อำเภอ อย่างน้อยอำเภอละ 100 คน ซึ่งจังหวัดเชียงรายได้ใช้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.หลัก และศูนย์เครือข่าย เป็นสถานที่จัดงานในระหว่างเดือนมีนาคม ถึงเดือนพฤษภาคม 2564 ทั้งนี้การจัดงานฟิวเดย์มีวัตถุประสงค์ในการจัดงาน ดังนี้ 1. เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในการเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม ช่วยลดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต 2. เพื่อบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ เอกชน ปราชญ์ชาวบ้าน ในการให้บริการเผยแพร่ ถ่ายทอดความรู้ สนับสนุนการเกษตร เริ่มต้นการผลิต ปีการเพาะปลูกใหม่ 3. เพื่อให้เกษตรกรรู้จักและใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้สปก.ที่มีอยู่ในพื้นที่ กิจกรรมในงานฟิวเดย์จะประกอบด้วย กิจกรรมหลัก คือการถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีการผลิต โดยวิทยากรประจำฐาน เป็นนักวิชาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และปราชญ์ชาวบ้าน ผู้มีประสบการณ์จริง เป็นผู้ถ่ายทอด กิจกรรมรอง การให้บริการด้านการเกษตรของหน่วยงานต่างๆ นิทรรศการประกอบที่เกี่ยวข้อง ทั้งหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน กิจกรรมเสริม เป็นการออกร้านจำหน่ายผลผลิต ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ เช่น การแสดงและจำหน่ายสินค้าของกลุ่ม สถาบันเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน ในนามสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงราย โดยนายนาวิน อินทจักร เกษตรจังหวัดเชียงราย ขอขอบคุณ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และทุกภาคส่วนที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ ร่วมจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ฟิวเดย์ ในปี 2564 ในครั้งนี้